Hamburger. This is a hamburger. Pork or beef?
อ่าอันนี้เป็นหมูนะครับผม
อ๋อ you พูดไทยได้เหรอโอ้
อันนี้อันนี้เบอร์เกอร์หมูนะครับอันนี้เบอร์เกอร์ไก่นะครับ
เบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์ไก่
อ่าใช่
นึกว่าเป็นชาวต่างชาติพูดไทยได้ด้วย
โอ้ใช่เป็นเป็นฝรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ฝรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พูดไทยได้
ครับผมใช่ ใช่อยู่เมืองไทยประมาณสิบเอ็ดปีนะครับผม
เก่ง สิบเอ็ดปีแล้ว
ใช่ครับผม
อ๋อ มีภรรยาคนไทยไหม
อะไรนะครับ
ภรรยาคนไทยไหม
Well I I I มีแฟนคนไทยนะครับ That's it นั่นแหละ
นี่ <laughs> นี่ครับ นี่ปกติที่โรงแรมขายเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โอ้ในในแมริออทใช่ไหมครับผม
ไอ้มาริออตอะ
โอ้ประมาณสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
มาริออตสี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบบาท
อ่า
อันนี้แล้วทำไมวันนี้ขายถูกอ่ะ
ใช่ใช่ อะไรนะครับ
ทำไมมาที่นี่ทำไมขายขายราคาถูกอ่ะ
ไม่เหมือนกันนะครับปกติมีมีเบอร์เกอร์เนื้ออันนี้เป็นเป็นหมูนะครับผมใช่นะ
ไม่เหมือนกัน อ๋อ อ๋อทำทำอ่าหมูจะถูกกว่า
ปกติเอ่อเบอร์เกอร์หมูไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ขาย
ใช่ไม่ได้ขายนะครับ
beef burger
มีมีแต่
อ๋อขายขาย beef burger
beef burger เดียวนะครับใช่ครับผม
อ๋อ อันนี้เป็นหมู
เป็นเป็นวาเป็นวากิวนะครับผมใช่
อ๋อ และใหญ่กว่านี้ไหม beef beef burger ที่ที่มาริออตใหญ่ big bigger more
ใช่ใช่ใช่ใหญ่ใหญ่นิดนึงนะครับผมอันนี้ร้อยห้าสิบกรัมเอ่อปกติเบอร์เกอร์เป็นสองร้อยกรัม
อ๋อใหญ่กว่านี้ อ๋อ สองร้อยกรัมใช่ไหม
อ่า
อ๋อ อันนี้ร้อยห้าสิบกรัม
อ่ามีมีไข่ดาวมีโอ้มีมีเยอะมากนะครับใช่ใช่ใช่มันมันใหญ่ใหญ่ขึ้นนะครับ
เยอะแยะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปกินนะที่โรงแรมนะ
เออใช่ please ครับทำใช่ครับ
มาริออต
มีปูเบอร์มี Big Fish นะครับผมนะมีสยามเบเกอรี่นะครับผมอ่ามันอร่อย
อ่า มี service charge ไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
มี service charge ไหมข้างในโรงแรม in the hotel
มีมีครับมี but in สยามเบเกอรี่แบบเป็น net price นะครับ
อ๋อ net price
อ่าใช่เป็น net price นะครับผมอ่าเป็นเบเกอรี่เป็นเอ่อ
อ๋อ net price
near near the เอ่อเพชรเกษม Road นะครับผม
อ๋อเพชรเกษมรถ
ทางทางทาง road นะครับใช่ใช่ใช่เป็น
อ่า
net price นะครับ
อ๋อ net price
ใช่ เฮ้ยอันนี้เบอร์เกอร์หมูนะ
น่ากินมากแฮมเบอร์เกอร์
ใช่
เอา
ไม่มีที่ไหนทำแบบนี้นะ
ไม่มีแน่นอน
มีที่นี่ที่เดียวนั่นเองค่ะ
เอาแล้วทีนี้แบบว่า เดี๋ยวท่านที่อยู่ในงานทานฟรีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ แขกผู้มีเกียรติวันนี้นะคะเรามีถึง
ใช
ห่นึ่งร้อยหกสิบห้า ถ้วยนะคะ ที่จะมาเสิร์ฟให้กับทุกท่านได้ทานกัน้
โอ
พร้อมๆกันค่ะ
ร้อยหกสิบห้าถ้วย
ใช่
นี
เยอะมากแถวๆนี้
่ แหมต้องบอกว่าวันแถลงข่าวเนี่ยเราได้มีทำทำการได้ทดลองชิมแล้ว อร่อยมาก มากกอไก่ล้านตัวมากแบบ
กอไก่ล้านตัวนะคะ
มากแบบตะโกน
แล้วเราจะบอกว่ามีนะคะชาวต่างชาตินะคะที่ได้มาลองชิมด้วยนะคะพี่หมวน
ใช่
เขาบอกว่า the best เลย
เดี๋ยวเชิญชวนชาวต่างชาติมาชิมด้วยนะ
เข้าแถวดีๆนะครับเรามีสองทางนะครับเรามีสองกระทะนะครับแค่แถวเข้าแถวได้เลย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเสิร์ฟแล้ว
ค่ะ So we would love to invite you all นะคะ to join us to taste this amazing dish นะคะ The Fettuccine นะคะข้าวซอยหัวหิน Trio the Sea ค่ะ
เริ่มได้เลยนะครับเริ่มได้เลยนะครับชักแถวได้เลยจับแจกได้เลยนะครับ
for free ค่ะ
ของเรามีเยอะนะครับ เดี๋ยวมีกระทะที่สองเกิดขึ้นเลยนะครับ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะที่จะลองทานลองชิมนะคะ
ซ้ายขวาเข้าคิวได้เลยนะครับเข้าคิวมาได้เลยนะครับ
สามารถมาต่อคิวได้เลยนะคะ
ได้ทานทุกคนนะครับ
วันนี้เรามีถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถ้วยที่จะเสิร์ฟให้ทุกท่านด้วยกันเลยนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ว้าว ทานคนเดียวหมดไหมคะ แน่ใจนะคะ
หมดนะคะ ไม่แบ่งใครใช่ไหมคะ
ไม่ต้องการหนูช่วยเหรอคะ <laughs> โอ้โห
ค่ะตอนนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านก็ได้มาต่อคิวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใครไม่ได้ทานนะคะ ต้องเสียใจแน่นอนค่ะ เพราะอร่อยมาก ๆ เลยนะคะ
ใส่เครื่องครับใส่เครื่องใส่เครื่อง
ค่ะ so don't be shy นะคะ to come here and try this dish นะคะ This is like um, included all the local products นะคะ the seafood and also the fruit and veg veggies นะคะ So this is a very amazing and very delicious dish for you all ค่ะ
เอาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะต้องบอกว่ามีคนมารอรับนะคะ อยากลองชิมกันเยอะมากเลยโอ้โหนี่ผู้จัดการศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหินก็มารอคิวเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ นี
<laughs> สวัสดีค่ะ
่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอมรเทพป่วนมีเพียรนะคะ ผู้จัดการศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหินค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็มาขอลองชิมด้วยเหมือนกันนะคะเอ๊ะ
พี่หวนคะเราไปต่อแถวด้วยดีไหมคะ
เราต่อแถวไม่ได้แล้วล่ะนะคะ นะ ตอนนี้โอ้โห ดูเชฟสิ เชฟคือแบบมุ่งมั่นตั้งใจทำเมนูนี้ออกมาแล้ว เราจะเห็นนะคะว่าทางบริษัทหมีกรุงคอนเน็กก็ร่วมด้วยนะคะ เอ๊ะนี่นี่ท่านเอ่อ ตักแจกหรือตักทานเองคะท่านนะ <laughs> โอเค
นี่ค่ะ ก็คือเราต้องช่วยกันนะคะ
และแน่นอนค่ะเพื่อให้บรรยากาศครบสมบูรณ์แบบนะคะในงานเทศกาลอาหารหัวหินประจำปีนี้ค่ะ ตอนนี้วงดนตรีของเราจะมาคลอเคล้าเสียงเพลง แล้วให้ทุกท่านได้อิ่มอร่อยกันนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วค่ะ กับวงดนตรีที่มาพร้อมกับเพลงเพราะๆบรรยากาศชิวๆแบบนี้ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับวง The Season Band
ค่ะ Please welcome the Season Band ค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่กระตาสวยๆนะคะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะทุกท่านเลยนะอ่ะมาพบกับเคสเซตที่สองสำหรับวันนี้นะ
ของทะเลของทะเล ของทะเล ของทะเล
Love never
Felt so good. And baby, love never felt so right, so right. And I doubt is ever mine, not like you hold me, hold me. And the night is gonna be just fine. Gonna find, gonna be, can't believe I can take it. 'Cause baby, every time I love you, inside out my life, in and out, baby. 'Cause tell me, if you love me every day of my life, drive me. 'Cause baby, love never felt so good. อันนะคะช่วงนี้ขอประชาสัมพันธ์สักครู่นะคะสำหรับ ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนนอเนนพอสำเภาเจ็ดสองศูนย์เจ็ดนะคะช่วยรบกวนไปที่รถสักนิดนะคะ อีกสักครั้งนะคะสำหรับท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนนอเนนพอสำเภาเจ็ดสองศูนย์เจ็ดนะคะช่วยรบกวนไปที่รถด้วยนะคะ And the night is gonna be just fine. Gonna fly, gonna be, can't believe I can take it. 'Cause baby, every time I love you, in and out my life, in and out, baby. Just tell me if you really love me every day of my life, drive me crazy. 'Cause baby, love never felt so good. 'Cause baby, every time I love you, in and out my life, in and out, baby. 'Cause tell me if you really love me every day of my life, drive me crazy. 'Cause baby, love never felt so good. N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 ever felt so ขอบคุณค่ะ
เปล่าครับมันเป็นจำชิ้น
When the night.